สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับด้าทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์นะครับผมวันนี้ผมขนล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ที่เป็น4รู100และ 114 มาฝากเพื่อนๆกันครับ ก็ ถามกันมาเยอะเลยครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ออกรถ Neta V มาตอนนี้นะครับ ที่เป็นกระแสเลยนะครับผมสำหรับรถ Neta V ครับที่ออกมาแล้วเพื่อนๆพี่ๆถามกันเข้ามาว่าเปลี่ยนล้อแม็กได้ไหมใส่เป็นขอบเท่าไหร่ดีนะครับ ก็ทางร้านของเราเองครับ ก็มีเปลี่ยนไปหลายคันแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับ หรือเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ แต่ถ้าใส่เป็นขอบ 17 นิ้วก็จะดูเต็มซุ้มนะครับ และมีความสวยงามนะครับผมที่สำคัญก็ยังจะได้สมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ยังได้ในเรื่องของความสวยงาม ก็จะมีเป็นล้อแม็กแบรนด์นาย่านะครับ แล้วก็มีเป็นแบรนด์ฟอร์สครับที่เราเอามาชมวันนี้นะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับ หรือกำลังหาข้อมูลในการเปลี่ยนล้อแม็กอยู่นะครับสำหรับเนต้าก็เอาไว้พิจารณารับชมกันได้นะครับผม ก็เป็นล้อแม็กขอบ 17 ครับที่มีความกว้างอยู่ที่ 7 นิ้วถึง 7 นิ้วครึ่งครับออฟเซ็ตจะอยู่ที่ 40 ครับผมใส่แล้วไม่ยืดไม่ล้นครับ แล้วก็ยางนะครับใช้เป็นเบอร์ 205 457 ได้เลยครับผมก็มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลยครับในบ้านเรานะครับผมก็ ร้านทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ของเราก็จะมีตัวเลือกให้เลือกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นขอบ 15 นิ้ว ขอบ 17 นิ้วนะครับ ก็ลองแวะเข้ามาชมกันที่หน้าร้านได้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะได้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 086 324 1528 ครับ 086 325 5582 ครับ หรือทัก inbox กันเข้ามาในเพจทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาศรีนครินทร์ได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมต้องขอตัวกราบลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นล้อแม็กใส่กับรถรุ่นอะไร และเป็นขอบเท่าไหร่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ